สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่พามาดูบอนสีที่ เพาะไว้นะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ แตกสวยแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำการ ย้ายไปใส่กระถาง นี่เป็นบอนเก่าเด้อเพื่อนๆ พอเราใช้หัว ยกยอดเนาะเพื่อนๆนี่ตัวยกยอด อันนี้เป็นตัวยอดเขาเด้อเพื่อนๆ นี่ยอดเขาเรามันก็เอามาปลูกในกระถางสีไว้เนาะ ให้รากเขาเดินดีๆเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกระถางเขา ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวของเขาเนาะ หน่อเขาขึ้นมาแล้วได้ทั้งหมด3หน่อ เขากัดสีเลยถ้าเราขยายพันธุ์แบบนี้นะเขาจะกัดสีเลยสวยด้วย นี่ ได้3หน่อทั้งหมด ส่วนหัวของเขาเราก็ฝังต่อไป เผื่อเขาจะขึ้นให้เราเพิ่มนะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นไก่สวรรค์ไก่ม้วนเนาะ ไก่เลี้ยง ทนแดดดีนะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบอนเก่าเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรเนาะจำชื่อไม่ได้โอ๊ย อันนี้น่าจะเป็นคุ้มเกล้าหรือเปล่า สวยนะเพื่อนๆ ก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะ นี่ไก่กายกายเพื่อนๆกายกายเลี้ยงสวย เลี้ยงง่ายไก่เลี้ยงง่ายมากนี่ ส่วนอันนู้นก็ โซนแม่พันธุ์เขา นี่กำลังสวยเลยทุกคนบอนเก่าทั้งนั้น บอนเก่าจ้า นี่